สวัสดีค่ะ พบกับช่อง I'cream อีกแล้วนะคะ อยู่ในช่วง ครีมอยากลองนะคะ ก็คือครีมเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนครีมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รู้สึกว่า ใช้ครีมตัวไหนไปนานๆแล้วมัน ไม่เห็นผลแล้ว มัน เหมือนมันชินกับหน้าผิวหน้าเรามันชินกับครีมตัวนี้ไปแล้ว มันเลยแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรแล้ว ก็เลยชอบเปลี่ยนครีมไปเรื่อยๆนะคะ ครีมก็แบบ ถ้าซื้อตัวไหนมาลองใช้ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ นั่นเลยค่ะ ครีมจะมารีวิวเซรั่มเป็นตัวนี้เลย พิกลุกนะคะ แบรนด์ พิกลุก สกิน โปรเจกต์ ซื้อเซรั่มนะคะ จะแถมตัวเป็นสเปรย์นะคะพิกลุก ไพรี่ไฮโดรบิสนะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ไม่ล้างออกก็คือสเปรย์ฉีดหน้าระหว่างวันได้ แล้วก็จะแถมตัว นี้เป็นตัวสบู่ โอเอ็กโซ โอเอ็กโซ คือสบู่ล้างหน้านะคะ ก็ เราจะลองใช้ทั้งแพ็กเกจของเขาเลยที่เขาให้เรามา ว่ามันจะดีจริงไหม ก็คือครีมจะรีวิวตามจริงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อะไรไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะคะ แล้วก็เป็นบุคคลธรรมดาที่อยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ครีมครีมหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ครั้งแรกกันนะคะเดี๋ยวจะ ล้างหน้ากันก่อนด้วยสบู่ไข่ของน้องเขานะคะ ต้องล้างดู ครีมจะทดสอบ ให้ดูประมาณเจ็ดวันนะคะว่าหลังเจ็ดวันเนี้ย จะหน้าผิวเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ กลิ่นเหมือนน้ำนมข้าวทุกคน ผิวเอียดนะคะผิวเอียด
ดีค่ะทุกคนครีมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงตัวเซรั่มแล้วก็ฉีดสเปรย์ปิดท้ายกันนะคะทุกคน เดี๋ยวครีมจะให้ดูผิวหน้าครีมก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มีปัญหาหน้ายังไง เดี๋ยวขออนุญาตมองตรง คือครีมก็จะมี รอยสิว นะคะ รอยแดง สิวตัน นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยรอย แล้วก็จะรูขุมขนกว้างนะคะครีมเป็นคนรูขุมข้างแล้วก็สิวเซียนเยอะมาก ใครที่แบบมีวิธีที่กำจัดสิวเซียนนะแนะนำหน่อย เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้กันนะคะ
แห้งไวอะค่ะซึมไวแห้งไวอะทุกคน เสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์ตรงนี้นะคะห่างสามสิบเซน แล้วก็ ครีมจะบอกว่าสบู่ของเขาน่าเอียดมาก ปกติครีมจะใช้โฟมล้างหน้าปกตินะคะ ไม่ค่อยได้ใช้สบู่ก้อนล้างหน้า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงหน้าเราจะฟูอิ่มอุบแค่ไหนมาดูกันนะคะดูว่าจะแพ้ไหม
Good morning ค่ะทุกคน
อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะครีมเริ่มนับวันนี้เป็นวันแรกนะเมื่อวานลองไม่แพ้นะคะ เราก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะ แต่รู้สึกว่าหน้าลื่นขึ้น เดี๋ยวครีมจะสรุปตอนครบเจ็ดวันเลยนะคะ เดี๋ยวขอรันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ผ่านไปเจ็ดวันแล้วนะคะครีมก็จะมาอัปเดตผิวหน้าให้ทุกคนฟังว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ก็อันดับแรกเลยที่ครีมรู้สึกได้ตั้งแต่คืนแรกเลยนะคะ ก็คือหน้าเนียนขึ้น คือแบบปกติอะครีมลูบมันก็จะสักๆผิวอะค่ะ พอ ลูบไปหน้าเนียนขึ้น แล้วก็ อย่างที่สองนะคะที่เห็นก็คือหน้าผาก จากที่มีสิวอุดตันนะคะ สิวมันยุบยุบแบบเนียนแบบ ไม่เคยเนียนแบบนี้มาหลายปีแล้วอะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบเข้ามหาลัยแล้วก็แพ้น้ำที่หอใน แล้วพอย้ายหอก็เหมือนแพ้อะไรสักอย่าง มันก็เลยเป็นสิวอุดตันอยู่ที่หน้าผากสิวผดอะไรพวกนี้ค่ะ แต่พอมาใช้ตัวเนี้ยแล้วหน้าผากเนียนขึ้นแบบเห็นได้ชัด แล้วก็มีเรื่องรอยนะคะที่เป็นรอยตรงนี้ เดี๋ยวครีมจะถ่ายรูป before after ให้นะคะ ตอนที่ครีมคลีนหน้าแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแบบ มันจางลง คือรอยแผลเป็นครีมอะมันอยู่กับครีมมาหลายประมาณเดือนเดือนหนึ่งได้อะแล้วพอมาใช้ตัวเนี้ยแล้วมันจางลงเราเห็นเห็น แล้วก็ สิวที่มันเป็นไตเป็นไตข้างในอะค่ะ ที่ไม่ใช่มีหัวออกมา คือมันยุบลงนะทุกคน แล้วก็จะมีสิวที่ เกิดใหม่ก็คือมีเม็ดนี้นะคะ ก็คือตอนแรกมันจะอักเสบใช่ไหม พอตอนเช้าครีมทาไปปุ๊บ มันเป็นหัวหนองเลยอะคือแบบครีมก็งงเหมือนกัน เออแล้วพอหลังจากนั้นมันแตกครีมก็เลยบีบมันก็เลยเป็นรอยนะคะ แล้วก็มีเม็ดตรงนี้นะคะ ที่กำลังจะอักเสบเพราะว่าเหมือนครีมจะมีประจำเดือนด้วย มันก็เลยมีสิวขึ้นนะคะ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคมากๆนะ แล้วครีมรู้สึกว่า หน้าครีมกระจ่างใสขึ้นแบบไบรท์ขึ้นอมชมพูขึ้น ก็ถือว่า สำหรับครีมว่าใช้ต่อไหมก็จะต้องใช้ต่อเรื่อยๆนะคะ เพื่อเพื่อการเห็นผลในระยะยาวนะคะ ก็ ถือว่า ใช้ดีนะคะ แล้วก็ไม่แพ้ด้วย ใครที่แบบอยากลองอยากลองใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ซื้อใช้ตามกันได้นะคะ แต่ครีมจะบอกตรงที่จะบอกอย่างหนึ่งคือครีมไม่ชอบตรงที่สบู่ที่เขาแถมมานะคะว่า มันทำให้หน้าเอียดเกินไปแล้ว ครีมเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วน้ำมูกมันไหลครีมก็จะ สั่งขี้มูก แล้วจมูกมันลอกกว่าเดิมอะเพราะว่าหน้าเราแห้งอะค่ะ ปกติครีมใช้โฟมมันจะไม่ลอกขนาดนี้คือลอกเต็มเลยไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ทุกคนดู ก็คือแบบ ติดตรงสบู่ที่มันผิวเอียดเกินไป นอกนั้นก็ดีนะคะ สเปรย์เขาก็คือฉีดระหว่างวันอะไรดีนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเซรั่มโอมิจาแบรนด์พิกลุกนะคะ เป็นเซรั่มที่ Made in Korea นะคะ ก็ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อตามช่องทางต่างๆในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครีมด้วยนะคะ แล้วครีมก็จะมาลงคลิปเรื่อยๆให้ทุกคนดูจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากคลิปฝากช่อง YouTube ของครีมด้วยนะคะ มือใหม่หัดถ่ายนะคะ ก็มีอะไรผิดพลาดติชมตักเตือน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ครีมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ บ๊ายบาย